หลังจากเก็บมานวดได้พอสมควรแล้ว จะได้ประมาณนี้ หลังจากนวดเสร็จก็จะใช้ผ้าตารางรองเนาะ นี่ก็คือพนักงานขึ้นฟ้อนรำ สมัยนี้ดีหน่อยในการใช้เครื่องทุ่นแรงเนาะ ด้วยการเอาเครื่องตัดหญ้าสะพายหลังมาประยุกต์ใช้เนาะครับเนาะ เปลี่ยนใบมีดให้กลายเป็นใบพัดเนาะครับเนาะ ก็ใช้เป่าลมแบบนี้ สมัยโบราณแต๊ๆ เปิ้นจะมีพัดเนาะ คนละใบสองใบ อยู่สองข้าง อยู่สองข้าง พอโยนข้าวออกมา ก็คนที่อยู่สองข้างก็จะใช้พัด พัดออกเนาะ พัดให้กากมันเนาะ หรืออาจจะเป็นใบที่มันหลงเหลือ ที่มันหล่นอยู่ในข้าวเนาะ ออกมา สมัยนี้สบาย ใช้พัดลมแบบประยุกต์ใช้ ลมแรงกว่าด้วยเนาะครับเนาะ เศษใบข้าวมันก็จะปลิวออกไป
คนพยายามยังไงนี่
ไอ้ตัวช้อนนี่ก็จะใช้ เป็นไม้เนาะ ไม้ หาไม้ที่ เบาๆเนาะ ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งก็ จะเป็นไม้สัก เนาะ หรืออาจจะเป็นไม้อย่างอื่นก็ได้ไอ้ที่มันเบาๆเนาะ มันจะได้บ่ ปวดแขนเนาะเวลาเราใช้งาน
พอเต้นขึ้นกันพวกนี้
โอเค
เอาปูน
เห็นว่า
เอาออกก่อน
เรียบร้อยไปหนึ่งกองนะครับเนาะ กองนี้ ถ้าตักใส่กระสอบปุ๋ยก็จะได้ประมาณ 5-6 กระสอบบวกลบเนาะ
พอขึ้นคือผายปัดไปก่อน
จะกวาดรอบหนึ่งเนาะ เป็นข้าวลีบ เป็นใบปลายใบข้าวก็จะ ปลิวออกไป เนาะ นี่ก็คือคุเนาะครับเนาะ คุ บ้านผมฮ้องว่าคุ บ่ฮู้ว่าตังตี้อื่นเปิ้นจะฮ้องว่าหยังเนาะ ตังก๋างก็จะใจ๊ยางรถ ยางรถมาหุ้มไว้ เพราะว่าถ้าใจ๊นานไปนานไป เดี๋ยวตังก๋างมันก็จะเสียก่อนเนาะ เพราะว่าต้องเอาข้าวฟาดลงไปตี้หมงเครื่องก๋างมันเนาะ เปิ้นก็เลยเอายางเอาหยังมาฮอง บางทีก็อาจจะใจ๊เป๋น เอาไม้มาทำเป๋นแคร่ครอบไว้เนาะครับเนาะ มันก็จะได้มีอายุก๋านใช้งานตี้ยาวนานขึ้นเนาะครับเนาะ ก็จะเป๋นใช้ไม้เนาะ ไม้ล้วนๆ เอามาสาน ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อาจจะเป๋นของตี้หายากสำหรับบางสถานที่เนาะ แต่ทางนี้ยังมีหลายอยู่ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นจะมีหื้อเช่าเนาะ เช่า ลูกนึ่งก็เปิ้นจะเช่าเป๋นข้าวเนาะ ประมาณ 30 โลนะครับเนาะ ข้าวประมาณ 30 โล ต่อ 1 วันนะครับเนาะ ตี้เฮาเช่า โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้เนาะ เอาไว้ปะกั๋นในคลิปต่อไปแถมเนาะ สำหรับคลิปนี้เฒ่าซิ่งไปก่อน ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ